คุณผู้ชมคะมีข่าวการระบาดของโควิด-19 ที่ค่อนข้างจะรุนแรงในภูมิภาคยุโรปนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้นายกรัฐมนตรีบริสจอนสันผู้นำของอังกฤษค่ะ ต้องมีการประกาศล็อกดาวน์ประเทศต่อไปอีก 1 เดือนนะคะ เป็นการประกาศทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน ก็คือวันพฤหัสบดีเป็นต้นไปนะคะ ไปจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาคมค่ะ หลังจากที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้ติดเชื้อรายวันมากกว่า 21,900 คนนะคะ ส่งผลให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมแล้วมากกว่า 1,011,000 คน และยังมีจำนวนผู้เสียชีวิตรายวันมากกว่า 326 คนนะคะทำให้เสียชีวิตสะสมรวมทั่วประเทศอยู่ที่ 46,000 กว่าคนค่ะ และนอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีคนที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่ที่ราวๆ 11,000 คนนะคะ เพราะฉะนั้นเกรงว่าจำนวนของผู้ติดเชื้อที่อาการรุนแรงเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นและอาจทำให้โรงพยาบาลเนี่ยไม่เพียงพอที่จะรับจำนวนผู้ป่วยได้อย่างเต็มที่นะคะ และยังมีรายงานด้วยนะคะว่าผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาลที่จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมีอยู่ที่เกือบๆ 1,000 คนด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างหนักหนาทีเดียวสำหรับระบบสาธารณสุขของอังกฤษนะคะ การประกาศฉุกเฉินที่ว่านี้ของนายกรัฐมนตรีบริสจอนสันนั้นก็มีขึ้นนะคะ หลังจากที่เริ่มมีข่าวลือหลุดออกไปสู่บรรดาสื่อมวลชนค่ะ ก็เลยต้องเร่งทำการประกาศเป็นกรณีฉุกเฉินเลยนะคะ เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นในอังกฤษนั่นเองสำหรับมาตรการต่างๆนะคะ ที่จะมีขึ้นกับการล็อกดาวน์ทั่วประเทศนั้นค่ะ ก็คือจะมีการปิดบรรดาธุรกิจที่ไม่จำเป็นต่างๆ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนควรจะต้องทำงานจากที่บ้าน แต่ถ้าหากว่ามีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถทำงานจากที่บ้านได้ก็จะได้รับอนุญาตให้สามารถเดินทางได้อยู่นะคะ แต่ต้องมีเหตุผลระบุยืนยันที่ชัดเจนค่ะ บรรดาผับบาร์ร้านอาหารนี่คือสถานที่สำคัญนะคะ ที่ต้องปิดทำการยกเว้นเพียงแค่ซื้อกลับบ้านเท่านั้นค่ะ รวมถึงซื้อผ่านช่องทางของออนไลน์นะคะ สามารถช้อปปิ้งได้ ยังมีข้อเงื่อนไขต่างๆด้วยนะคะ โรงเรียนมหาวิทยาลัยตรงนี้ยังเปิดให้บริการได้อยู่นะคะ ยังคงสามารถเดินทางไปออกกำลังกายนอกบ้านได้ด้วยระยะเวลาที่จำกัด และถ้าหากว่ามีนัดพบแพทย์ก็ยังสามารถเดินทางออกจากที่บ้านได้ด้วย เช่นเดียวกัน ห้ามมีการพบปะกันภายในอาคารปิดนะคะ แล้วก็คนนอกครอบครัว 2 ครอบครัวที่ไม่ได้เป็นเครือญาติกันไม่สามารถมาเจอกันได้นะคะ ณ เวลานี้ยกเว้นคุณพ่อคุณแม่ที่แยกทางกัน อันนี้ลูกสามารถจะเดินทางไปมาระหว่าง 2 ครอบครัวได้ โรงละคร โรงยิม อันนี้ปิดทำการทั้งหมดเลยในระยะเวลานี้นะคะและถ้าหากว่ามีไซต์ก่อสร้างตรงนี้จะยังสามารถเปิดทำการได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมีมาตรการต่างๆเหล่านี้ขึ้นเพื่อที่จะยับยั้งการระบาดของโควิด-19 ที่ตอนนี้รอบ 2 กำลังรุนแรงอยู่ในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดการณ์ของบรรดาผู้เชี่ยวชาญก่อนหน้านี้หลายๆคนนะคะ นอกจากที่อังกฤษแล้วค่ะที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงนะคะ ยังมีหลายประเทศที่กำลังเผชิญกับเรื่องของการระบาดในรอบที่ 2 บางประเทศรอบที่ 3 แล้วนะคะสำหรับภูมิภาคยุโรป ส่งผลให้ณเวลานี้หลายประเทศต้องมีมาตรการคุมเข้ม บางประเทศล็อกดาวน์บางส่วน บางประเทศล็อกดาวน์ทั่วทั้งประเทศนะคะ อย่างฝรั่งเศสมีมาตรการในการล็อกดาวน์ด้วยนะคะ ตั้งแต่ 20 ธันวาคมไปจนถึง 1 ธันวาคม อิตาลีตั้งแต่ 26 ตุลาคมนะคะ ไปจนถึง 24 พฤศจิกายน เยอรมนีก็ต้องสั่งล็อกดาวน์ทั่วประเทศแล้วด้วยเช่นเดียวกัน เพราะจำนวนผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ 2 พฤศจิกายนถึง 30 พฤศจิกายนค่ะ เบลเยียม 2 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคม ล่าสุดมีรายงานว่าออสเตรียเองก็ต้องมีมาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีการเคอร์ฟิวด้วยตั้งแต่ 2 ทุ่มไปจนถึง 6 โมงเช้าเริ่ม 3 พฤศจิกายนนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ โปรตุเกสแล้วก็กรีซนะคะก็ต้องมีมาตรการต่างๆด้วย แล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศในยุโรปนะคะที่ต้องเพิ่มมาตรการในการคุมเข้มสำหรับการระบาดของเจ้าโควิด-19 ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ หลาย ๆ ประเทศที่เขามีมาตรการในการล็อกดาวน์หรือว่าการคุมเข้มมากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่บรรดาผับบาร์ร้านอาหารหลาย ๆ แห่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้มีประชาชนมาพบปะกัน แล้วก็ส่งผลให้การระบาดมันเกิดขึ้นเป็นวงกว้างตามมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าฤดูหนาวแบบนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงละค่ะที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญ นักวิเคราะห์ด้านสาธารณสุขทั่วโลกเขาค่อนข้างเป็นกังวลนะคะว่ามันอาจจะรุนแรงกว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็เป็นได้ค่ะ